จะว่าไปให้ชัด มันไม่มีขันธ์ห้าอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ตรงนี้พวกเราเข้าใจได้ไหม ทำไมถึงต้องประกาศคำนี้ ให้โลกได้ฟัง ให้พวกเราทั้งหลายได้ฟัง ทำไมไม่อาศัยมันไว้สื่อสารบอกโลก ไอ้ตรงนี้แหละที่วัฏฏะสงสารยังหมุนเวียนอยู่ ไม่มีวันล้างวัฏฏะได้ ถ้าไม่ล้มธรรมนี้ทิ้ง ธรรมชาติของพวกเราทั้งหลายยังคงอาศัยธรรม ไว้สื่อสาร ไว้สอนโลก เมื่อยังคงอาศัยธรรมอยู่ พวกเราก็ยังคงอาศัยความเป็นตัวเป็นตนปรุงแต่งอยู่ และพวกเราก็ยังคงเป็นผู้ที่รักษาวัฏฏะให้หมุนเวียนต่อไปอยู่ วัฏฏะจึงไม่สามารถพ้นได้ เพราะธรรมนั้นยังมี การปรุงอยู่ ธรรมที่จะล้างวัฏฏะ จะต้องเป็นธรรมที่ ไม่แม้แต่จะอาศัย นั่นหมายความว่าไม่มีการปรุงแต่ง แม้แต่เสี้ยวธุลี เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต เป็นความรู้นี้เท่านั้นเลย ไม่มีความรู้อื่นนอกจากนี้ การถ่ายทอดจากจิตสู่จิตนี้ ไม่ได้อาศัยการปรุงแต่งเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี ไอ้ตรงนี้พวกเราเข้าใจไหม และมันไม่เคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวธุลีด้วย ไอ้ตรงนี้พวกเราเข้าใจได้ไหมเนี่ย ในเนื้อแห่งความบริสุทธิ์นี้ มันคือทั้งหมดหนึ่งเดียวในทั้งหมด เอาเป็นว่าทั้งอนันตจักรวาล เอาเป็นว่าทุกอณูทุกปรมาณูแห่งจิตทุกดวง เราครอบไว้หมดแล้ว และก็เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดแล้ว ถ่ายทอด ซึมเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยไม่ต้องอาศัยการปรุงแต่งเลย เรียกว่าเนื้อองค์ความรู้แห่งปัญญานี้ คือเนื้อธาตุต้นกำเนิดที่ครอบ จิตทั้งหลาย ซึมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด การประกาศความรู้นี้จึงเป็นการประกาศ ออกมาจากองค์ปัญญา ไม่ได้ประกาศออกมาจากการปรุงแต่ง